ชอบจริงชอบจังชอบเธอ
เฟิร์สวันค่ะ
อ่ะเสียงมาเลยให้กับเติ้ลเฟิร์สวันหน่อยแล้วรุ่นพี่สองคนของเรานะครับผม โอ้โห ดูสิสนุกเพลินจนลืมมาอยู่ข้างล่างเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ก็มาร้องเพลงให้กับทุกคนรุ่นน้องได้ฟังกันด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
บอกเลยว่าการร้องเพลงนะครับมีถึงโน้ตตัวทีแต่ชีวิตดีๆนะครับมีถึงโน้ตตัวเธอเอ
เออ เออ
ปู
อู้
ปู
อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้ให้สองหนุ่มนะครับฝากผลงานหน่อยละกันนะครับทั้งว่าจะเป็นซีรีส์เป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม อ่า ครับผมก็อย่างแรกนะครับขอฝากคอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดนะครับ ปีหน้าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด มกราคมครับผมก็ทุกคนก็สามารถไปซื้อ live stream กันได้สำหรับคนที่ไม่มีบัตรนะครับ ก็ยังมี live stream ให้แบบได้รับชมกันจริงๆครับผมครับผมแล้วก็
อ่าโอเคแล้วผลงานอื่นๆล่ะครับผม
ยังไง
ผลผลงานอื่นๆ ปีหน้าก็จะเปิดกล้องเรื่อง Your Tuber ครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขมจิราต้องรอดตอนพิเศษครับผม
อ่าโอเค
ฝากด้วยครับ
ต้องรอติดตามเลยนะปีหน้ารับรองว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะฮะเอาล่ะสุดท้ายนี้ในฐานะที่รุ่นพี่ของแลคโตจังคลับของเรานะครับชมรมหมักผิวใสเนี่ยอยากให้ฝากน้องๆหน่อยเซรั่มกิมจิแลคโตจังของเราให้กับชาวติดฝนก่อนจะไปกันได้ไหมครับผมเชิญเลยฮะ
ครับผม
ครับผมก็อยากฝากน้องๆนะครับว่ามาชมรมแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนดูแลผิวหน้าให้ดีนะครับผมก็ถ้าอยากดูแลผิวหน้าให้ดีก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีอย่างเซรั่มกิมจิครับผมมีทั้งหมด สาม สูตร ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวก็จะเป็นเรื่องสิว สีแดงก็จะเป็นเรื่องแบบเรื่องอะไรจ๊ะฝ้ากระฝ้ากระแล้วก็สีชมพูก็จะเป็นความกระจ่างใสครับผม
อ่าโอเค first one แล้วครับ
โอ้ยครบเลย <laughs> ครับผมก็อย่างที่พี่เติ้ลพูดไปนะครับผมน้องๆก็สามารถแบบเลือกได้ตามปัญหาผิวของตัวเองเลย
น้องๆเอ
ครับผม
อืม
อ
น้องๆไงน้อ
น้
เ
ง
อง
ออวันนี้เป็นน้องหนึ่งวันนะโอเคไหมโอเค หน้าจอนะฮะเป็นน้องหนึ่งวันนะวันนี้
เอาพูดกับน้องๆพูดกับน้องๆ
ๆครับผมน้องๆแต่ผมเชื่อว่าน้องๆต้องเคยใช้
เออ
เพราะว่าแบบคือสวยทุกคนเลยอ่ะ
เออ อุ้ย แหมวันนี้รุ่นพี่สองคนนะครับก็เรียกว่ามาเปิดชมรมแลคโตจังคลับของเรานะครับมามอบความสุขแบบ Exclusive ให้กับชาวดรพงษ์ทุกคนเลยนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าก่อนจะไปสุดท้ายแล้ว
ครับ
ขอเป็นแบบท่าโพสถ่ายรูปที่จะเป็นท่าประจำชมรมของเราหน่อยได้ไหม
โอ้ได้ฮะ
สักสามท่า
ได้ฮะ
ท่าแรกนะครับท่าจุ๊บปลาดาว
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอ อขอดูหน่อยขอดูหน่อย ที่นี่ทีมหน้าจอเตรียมตัวให้ดีท่าจุ๊บปลาดาวมานับถอยหลังสามสองหนึ่ง เอ้ยโอ้โห
นี่ท่าประจำชมรมท่าประจำชมรม
น่ารักน่ารัก
ครับผม
อ่ะท่าที่สองท่าพญานาคน้อย
อ๋อ
เอ อ
ปองๆนะพี่เติ้ล
อ่ะ นับให้นะสามสองหนึ่ง อืมโอ้โห โอ้ อ่ะโอเคโอเค
ครับผม
เอาล่ะท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายน่ารักน่ารักเลยท่าติดโบตาแป๋ว
อุ้ย
เอ้ย
เป็นบทตาแป๋
ติดโบ
ว
ก็คือติดโบแล้วทำตาแป๋ว
ตาแป๋วหน่อยเร็ว
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่าง
เออ แหม ติดโบตาแป๋วเร็วเร็วเร็วมีไหมอ่ะนับนะสามสองหนึ่ง อุ้ย โอ้โห อ่ะทันกันไหมที่นี่ถ่ายทันกันไหมฮะทีมหน้าจอทีมหน้าจอทีมไลฟ์อยู่น่าจะทันกันแหละโอเคขอบคุณมากเลยปรบมือหน่อยแล้วเสียงมาเลย
ขอบคุณครับ
นี่นะฮะก็เป็นรุ่นพี่เติ้ลแล้วก็รุ่นพี่เฟิร์สวันนะครับที่ต้องบอกว่าทุ่มเทความสุขเพื่อชมรมเพื่อรุ่นน้องทุกคนในวันนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะภารกิจสำคัญของเรานะครับ
ครับ
เอ่อก็คือฝากติดแฮชแท็กให้มันเต็มโซเชียลกันเลย
ครับผม ฮะ
ครับผม
แฮชแท็กนะครับดรพงษ์ X เติ้ลเฟิร์สวันแฮชแท็กชมรมลับหมักผิวใสแล้วก็แฮชแท็กแลคโตจัง
ครับผม
X เติ้ลเฟิร์สวันสามแฮชแท็กนี้ฝากกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เน้นความจริงใจตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ครับผม
จากดรพงษ์กันด้วยนะ
ผม
ครับ
ครับรับรองว่าจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนมีความพิเศษมาฝากชาวติดฝนอีกแน่นอนนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราต้องขอตัวลา
อันจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไปก่อนแล้วต้องปิดไลฟ์กันก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไลฟ์ไปก่อนเลยดีกว่านะ
นะครับผม
เจอเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะ
เจอกัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
ครับ
บ
ม